สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดป่าสุมนามัย ที่นี่อากาศร่มเย็นเหมาะแก่การมาทำบุญและมาไหว้พระมากๆครับ ภายในวัดสถาปัตยกรรมสวยงามสะอาดตา ที่วัดป่าสุมนามัยมีองค์พระพุทธรูปมากมายให้กราบไหว้ วัดป่าสุมนามัย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ต้นกำเนิดวัตถุมงคลอันลือลั่นในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม วัดป่าสุมนามัยเป็นวัดเก่าแก่ในตำบลบ้านไผ่ เป็นวัดที่ประชาชนในละแวกใกล้เคียงเลื่อมใสศรัทธา ภายในวัดเต็มไปด้วยต้นไม้ธรรมชาติอันร่มรื่น และที่สำคัญเป็นวัดที่เคร่งในธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับสมัยก่อนแล้วต่างกันมาก สมัยนี้วัดป่าสุมนามัยมีถนนมิตรภาพตัดผ่านเป็นถนนสี่เลน และใกล้แหล่งเศรษฐกิจค้าขาย ความเจริญรุ่งเรืองอยู่รอบๆทั้งวัด แต่ภายในวัดยังสงบร่มเย็น เงียบสงัดอยู่ เหมาะแก่การทำบุญและนั่งสมาธิอย่างยิ่ง สุดท้ายนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มาทำบุญกันเยอะๆนะครับ